มันก็มีที่แบบท้อแต่ผมไม่เคยที่จะคิดว่าแบบจะหันหลังให้กับฟุตซอลครับผมคิดตลอดครับว่า เราเหนื่อยเราก็พัก เราหายเหนื่อยเราก็ต้องไปต่อ ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรครับเราต้องไม่ย่อท้อเราต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ ผมเชื่อได้เลยว่านักกีฬาทีมชาติทุกคนที่มาอยู่จุดนี้เนี่ยทุกทุกคนเจอเจอสิ่งที่มันหนักหนาเจออุปสรรคกันมาทุกๆคนครับแต่พวกพวกพี่ๆเขาไม่ไม่ยอมแพ้แล้วก็ สู้ไม่ว่าจะเจออะไรก็อยากจะเอาชนะมันจนจนเขาถึงมีจุดนี้ได้ผมก็เชื่อในความพยายาม
ให้มาที่มูฮัมหมัดอาครับเลือกลูกนี้โอ้โหแตะหนีลูกนี้เยี่ยมมากครับ จับแล้วหันหน้าเข้าใส่เฉินชี่เฮงขึ้นแต่ก็เสี่ยงในเกมรับอ่าครับคราวนี้แม่นหรือเปล่าครับมูฮัมหมัดยิงลูกนี้โอ้โห ยากกว่านี้ยังยิงเข้ามาแล้วครับและนี่ไม่มีประตูอยู่ตรงนั้นครับ
สวัสดีครับผมเหม็ด มูฮัมหมัด อุสมานมูซาครับนักฟุตซอลทีมชาติไทยครับ ใช่ครับก็คือพ่อผมเป็นเป็นคนกาหน้าแม่ผมเป็นคนไทยตอนเด็กผมก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณพ่อก็ก็เสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนเด็กแล้วผมก็ เอ่อได้อยู่กับยาย ยายก็เป็นคนเลี้ยงดูผมมาแต่คือบ้านผมก็จะมีหลายคนครับเป็นครอบครัวใหญ่จะมีพี่ป้าน้าอาแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องอะไรเงี้ยก็คือโตมาเป็นครอบครัวใหญ่คุณแม่ผมไปทำงานครับไม่ได้อยู่ครับผม ผมเริ่มจากฟุตซอลเลยครับฟุตซอลอย่างเดียวเลยครับผมไม่ได้ ไม่ก็คือเตะบอลเล่นตามข้างถนนตามเอ่อ ในในสุเหร่าหลังสุเหร่าบ้านผมครับก็จะมีเหมือนพื้นที่เล็กๆที่จะแบบให้เตะบอลกันผมก็ไปเตะตรงนั้นครับแล้วก็ ที่โรงเรียนตามพักกลางวันก็เล่นกันกับเพื่อนเล่นตามตาม ภาษาเด็กๆอะครับไม่ได้คิดอะไรตอนนั้น ผมรู้สึกจริงจังก็ตอนที่ ไปแข่งบอลเขตครับเหมือนทีมโรงเรียนผมครับได้ บอลกีฬาสีใช่ไหมครับพวกผมก็ผมก็เป็นตัวแทนของสีไปแข่งแล้วทีนี้ครูพละก็เห็นแบบว่าแบบเออเรามีฝีเท้าก็รวมตัวจากสีนู้นสีนี้สีฟ้าสีแดงอะไรครับมารวมเป็นทีมโรงเรียนไปแข่งบอลเขตใช่ครับแล้วพอไปแข่งบอลเขตได้มีโค้ชโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตรครับคืออาจารย์เจี๊ยบได้มองเห็นผม แล้วก็ได้ชักชวนกลุ่มพวกผมไป คัดที่โรงเรียนวัดเบญจมบพิตรตั้งแต่นั้นมาผมก็รู้สึกว่า ผมเริ่มจริงจังแล้วก็คิดว่าอยากจะเอาดีทางด้านนี้เพราะว่ามันเป็นใบเบิกทางให้กับผมได้ผมสามารถได้โควต้าช้างเผือกโควต้าเข้าเรียนฟรีในในตอนนั้นนะครับ คือโดนเหยียดผมไม่ค่อยโดนนะครับมีแต่ผมตอนนั้นนะผมเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นกลุ่มเพื่อนผมก็จะมีพวกหัวโจกอะไรเงี้ยผมก็จะเป็นแบบ พวกนั้นซะมากกว่าแต่คือผมไม่ค่อยได้โดนก็มีเหยียดเหยียดเอ่อคุยเล่นตามภาษาเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าไม่ได้เป็นการเหยียดอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าสำหรับผมมันไม่ไม่ค่อยเป็นอุปสรรคเลยครับผมก็เคยโดนล้อตอนเด็กๆแต่พอโตมาผมก็คิดว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องแบบเอามาคิดหรืออะไรเงี้ยครับ ก็เออตอนนั้นก็จะเป็นรายการเป็นกทมลีกแล้วก็เป็นสวทลีกครับที่เป็นรายการใหญ่ๆในที่จะมีในทุกๆปีครับ ผมก็เข้ามหนึ่งหรือมสองผมก็ได้ปีนรุ่นไปเล่นสิบห้าปีซึ่งตอนนั้นผมยังไม่เต็มสิบห้าปีครับผมก็ได้ไปเล่นกับรุ่นพี่ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นรายการที่ที่ไม่เต็มรุ่นนะครับผมจะไปเล่นกับรุ่นพี่ซะซะส่วนใหญ่ครับตอนตอนนั้นมันก็ต่อเนื่องมาครับพอผมไปถึงสิบห้าปีใช่ไหมผมเป็นนักนักเรียนที่เรียนเข้าก่อนเกณฑ์ก็คือผมจะ เรียนพร้อมกับรุ่นสี่สิบผมเกิดพศสี่สิบเอ็ดผมจะเรียนเรียนก่อนเกณฑ์ซึ่งตอนนั้นผมจบมสามผมก็ได้ไปคัดที่โรงเรียนราชนิตบางเขนแล้วก็คุณยายผมครับ อยากให้ผมไปอยู่โรงเรียนกินนอนแล้วเพราะว่า ผมการเรียนไม่ค่อยดีแล้วติดศูนย์ติดรออะไรอย่างเงี้ยเยอะเยอะมากๆเพราะว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยจะสนใจเรียนสักเท่าไหร่ก็เลยอยากให้ผมแบบเอาดีทางด้านกีฬาเลย ก็มีโรงเรียนราชนิตบางเขนครับเป็นโรงเรียนที่กินนอนแล้วก็ซ้อมอย่างจริงจังแล้วก็มีรายการรายการดีๆอย่างอย่างเยาวชนแห่งชาติให้ผมเล่นอย่างเงี้ยผมคิดว่า มันก็เป็น เวทีที่จะทำให้เรา ที่จะส่องสปอตไลท์มาหาเราได้ครับผมก็ผมก็เลยตัดสินใจไปคัดแล้วก็ติดครับ อืมมันก็มีช่วงแรกครับเพราะว่าผมซ้อมหนักแล้วก็ผมก็จะ ช่วงแรกผมก็จะเอ่อไม่ค่อยเข้าเรียนครับแต่ตอนผมไปมสี่เพิ่งผมก็จะติดนิสัยตอนอยู่วัดเบญมาครับ จนอาจารย์นครครับเขาก็ได้แบบเอ่อเปลี่ยนนิสัยผมว่า อย่าเอาตรงนี้มาเป็นข้ออ้างครับทุกคนเขาทำได้เราก็ต้องทำได้เขาก็ใช้ไม้ ไม้แข็งครับแบบว่าถ้าเกิดคุณไม่เข้าเรียนเขาก็มีการทำโทษ ซึ่งผมก็คิดว่า ผมก็เข้าไปเข้าไปบางทีอาจารย์เขาก็รู้ครับว่าเราแบบเป็นนักกีฬาเราเราเรียนไม่เก่งนะครับแต่เราต้องต้องทำให้มันมากกว่าคนอื่นก็คือต้องมีลูกขยันเข้าไปช่วยอย่างเงี้ยครับเราอาจจะเรียนไม่เก่งแต่เราต้องทำการบ้านทำการบ้านมาส่งอะไรครับเขาก็จะเออ เขาเรียกว่าเหมือนดูแลเป็นพิเศษครับ คือสำหรับผมผมคิดว่า มันเป็นกีฬาที่ผมที่ผมรักที่ผมชอบตั้งแต่เด็กด้วยแล้วผมคิดว่า ผมเองก็เรียนไม่ได้เก่งขนาดนั้นผมคิดว่าฟุตซอลเนี่ยครับจะเป็นตัวนำทางที่จะ เป็นตัวเบิกใบเบิกอนาคตของผมซึ่ง มันก็เป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าตั้งแต่ผมเข้าโรงเรียนมัธยมต้นมัธยมปลายจนถึงมหาลัยจนถึงผมจบป.ตรีครับผมไม่เคยต้องเสียค่าเทอมเลยเพราะว่าผมใช้ฟุตซอลนะครับเป็นเป็นใบเบิกทางก็คือมันจะมีทุนของโควต้าช้างเผือกสำหรับนักฟุตซอลผมก็คิดว่า ผมใส่ใจแล้วก็ผมรักมันมากพอแล้วก็ ฟุตซอลก็ทำให้ผมมีชีวิตที่ดีได้ถ้าเราเราบริหารชีวิตให้มันดีครับ เป็นตอนผมเล่นรายการกทมลีกครับการกทมฟุตซอลลีกซึ่งตอนนั้นเป็นแมตช์ชิงผมได้เล่น ให้ราชวินิตบางเขนเป็นตัวแทนของเขตหลักสี่เจอกับเขตคลองเตยก็เป็นโรงเรียนปทุมคงคา ก็เป็นรอบชิงครับ ซึ่งผมมีวันนั้นมีประธานประธานสโมสรแบงคอกบีทีเอสมาดูครับและพี่พี่ต้นรังสรรค์ก็คือประธานของเขตหลักสี่เขาก็บอกว่าวันนี้ทำผลงานให้ดีนะมีมีผู้ใหญ่มาดูอะไรครับซึ่งวันนั้นผมก็ได้ยิงยิงห้าลูกแล้วผมก็ได้ รางวัลดาวซันโวแล้วก็นักเตะยอดเยี่ยม อีกวันหนึ่งผมก็เขาก็ยื่นสัญญามาให้ให้ให้ผมเลยเป็นสัญญาอาชีพฉบับแรกครับผมก็ได้ปรึกษากับอาจารย์นครแล้วก็ครอบครัวอาจารย์นครก็มองว่า อยากให้ผมเซ็นสัญญาอาชีพครับผมก็เลยตัดสินใจเซ็นตอนนั้นน่าจะเป็นม ห้าเทอมสองหรือประมาณม หกเทอมหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเด็กทั่วไปที่แบบเออเขาเรียกว่าอะไรเราเราอาจจะเป็นหัวกะทิของของบอลนักเรียนนะครับแต่พอเราขึ้นมา ระดับลีกครับเราก็เหมือนเด็กคนหนึ่งที่ที่ยังอ่อนประสบการณ์ที่จะต้อง เอ่อหาประสบการณ์ในในในเกมลีกครับผมก็เล่นบ้างลงบ้างไม่ได้ลงบ้างก็มีช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ไม่ดีครับเกมหนึ่งอาจจะลงสัก สามสี่ นาทีผมก็คิดว่าตรงนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าสำหรับผมมากเพราะว่ามันทำให้ผมแบบเอ่อ มีความคิดที่โตขึ้นนะครับเพราะว่าจากผมได้เล่นมาตลอดเลยผมมามาอยู่ที่ที่มันการแข่งขันสูงเนี่ยครับผมก็รู้ว่าแบบเออเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเอง พัฒนาขึ้นไปอีก เป็นรายการ เอ เอฟ เอฟ ครับที่ไทยครับไทยเป็นเจ้าภาพใช่ครับก็คือตอนนั้นเป็นเหมือนช่วงเอ่อเปลี่ยนถ่ายคือรุ่นพี่ก่อนหน้านั้นเขาไปไปแข่งรายการฟุตซอลโลกมานะครับรายการ เอ เอฟ เอฟ ครั้งนี้ก็จะเป็นรายการที่เออเหมือนเน้นเน้นนักกีฬาหน้าใหม่ครับซึ่งผมก็ลีกปีนั้นนะครับผมก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างแต่ผมอยู่ใน เหมือนอยู่ใน ข่ายที่เขาจะเห็นแววว่าสามารถจะดันผมได้ผมประมาณนี้ครับผมก็มีชื่อ มีชื่อติดไปในหนึ่งในสามสิบคนนั้นครับก็ตอนนั้นผมก็ยังเป็นดาวรุ่งแล้วก็มีมีกับเตอร์ปานัทอย่างเงี้ยครับโค้ชตอนนั้นเป็นมิเกลโรดิโกโรดิโกครับแล้วก็ตอน ยู ยี่สิบก็มิเกลโรดิโกใช่ คือสำหรับผมมันทุกๆรายการของทีมชาติมันก็ไม่ว่าจะอุ่นเครื่องหรืออะไรมันก็ใหญ่แล้วมันก็มี มีศักดิ์ศรีที่เราจะต้องเล่นเต็มที่ที่เราจะจะต้องแบกรับความกดดันไว้อยู่แล้วครับมันก็ตื่นเต้นครับตอนยิ่งตอนลงสนามไป เอ เอฟ เอฟ ตอนนั้นคือก็คือคนดูเต็มสนามตอนร้องเพลงชาตินี่คือผมก็คิดแบบมันเหมือนฝันจริงๆครับเมื่อก่อนผมได้ดู ดูพี่ๆในทีวีวันนี้ผมได้ลงมาเองแล้วมันมัน มันเหมือนฝันครับซึ่งตอนร้องเพลงชาติผมก็แบบ เหมือน อืมสติไม่อยู่กับตัวเลยมันแบบ มันมันเป็น feel นั้นจริงๆครับได้แชมป์ครับใช่ครับได้แชมป์นัดชิงน่าจะชิงกับเอ่อพม่าได้แชมป์ทุกครั้งเลยครับก็คือ เอ เอฟ เอฟ แล้วก็ต่อด้วย ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบ ผมได้อันดับสามแล้วก็เป็นรายการซีเกม ซีเกมที่ประเทศมาเลเซีย ตอนนั้นก็ได้เหรียญทองครับ ก็ในระหว่างทางก็มีมีอุปสรรค ไม่ได้เขาเรียกว่าเหมือนนัดแรกเราชนะเวียดนามนัดที่สองเราไปสะดุดพลาดแพ้อินโดนีเซียแต่เราก็รวบรวม กำลังใจแล้วก็กลับมาเป็นแชมป์ได้ในนัดสุดท้ายครับ มันก็มันก็กดดันนะครับซึ่งเพราะว่าผมผมคิดว่าผมเออสื่ออยากให้ผมเป็นตัวตัวตายตัวแทนพี่อาร์มอะไรครับซึ่งผมคิดว่าพี่อาร์มมัน ผมผมก็คือผมพี่อาร์มก็คือพี่อาร์มมันไม่สามารถแทนกันได้เพราะว่าพี่อาร์มคือสำหรับผมก็คือนักฟุตซอลที่ผมชื่นชอบที่สุด แล้วก็ผมคิดว่าแรงกดดันตรงนี้นะครับมาทำให้ผมพัฒนาตัวเองทำให้ผม อยากจะเก่งขึ้นในทุกๆวันอยากจะ เอ่อเอาตรงนี้มาเป็นแรงแรงผลักดันให้เราแบบต้องไปในจุดๆที่เขาหวังให้ได้ครับ ใช่ครับก็คือชอบมาตั้งแต่ตอนเด็กตอนนั้นผมผมต้องย้อนไปผมไปดูบอลที่ฟุตซอลลีกที่เดอะมอลล์บางแคทสแบกเจอกับการท่าเรือแล้ววันนั้นพี่อาร์มยิงสามลูกซึ่งและซึ่งตอนนั้นอ่ะมันตำแหน่งหน้าเป้าอ่ะมันเป็นตำแหน่งที่ใหม่ในตอนนั้นครับแล้วพี่อาร์มเล่นตำแหน่งนี้พอดีอาจารย์ก็เลยบอกเอ้ยเนี่ยดูคนนี้เล่นแล้วก็ ดูตำแหน่งนี้เล่นเลยซึ่งตอนนั้นผมมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคล้ายคลึงกับพี่อาร์มครับก็เลยชอบตั้งแต่นั้นมาติดทีมชาติครั้งแรกพี่อาร์มไม่ไม่อยู่ครับเพราะว่าตอนนั้นแกไปฟุตซอลโลกกลับมาแล้วก็ ชุดฟุตซอลโลกจะมีแค่สองคนครับตอนนั้นที่กลับมาก็คือมีพี่เนิร์ด มีมีสามคนครับพี่มีพี่เนิร์ดพี่ช้าง พี่เด้งไตรลงแล้วก็พี่ท็อปประตูใช่ครับซีเกมใช่ที่ประเทศมาเลเซียแต่คือได้เล่นอยู่ในทีมเดียวกันแต่ไม่ได้อยู่ชุดเดียวกันเพราะว่าผมผมตำแหน่งเดียวกันด้วยแล้วก็ มันผมเด็กด้วยครับมันมันก็ผมจะอยู่ในชุดที่สามอย่างเงี้ยครับตอนนั้นพี่อาร์มก็จะอยู่ชุดที่หนึ่งกับพี่ช้างพี่อาร์มพี่เนิร์ดอะไรเงี้ยครับส่วนผมก็จะอยู่กับเอ่อชุดพวกพี่หมัดพี่วินอะไรเงี้ยครับ ผมเองก็ เล่นมาตั้งแต่นั้นมามันก็มันก็ตาม step ที่ เล่นรายการทีมชาติแล้วก็ผมได้ย้ายไปทีมแบ็คเพิร์ลผมก็ได้คุยกับผู้ใหญ่ว่าแบบผม มีฝันว่าอยากจะไปเล่นที่สเปน แล้วมันมีข้อเสนอมาผมก็ ตอบรับไปเลยครับว่ามันเป็นมันเป็นฝันของผมที่ที่ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วด้วยตั้งแต่ตอนที่ผมติดทีมชาติอยู่แล้วครั้งแรกครับผมมีผมได้ศึกษาฟุตซอลสเปนแล้วก็ เห็นว่ามันเป็นลีกที่ท้าทายแล้วก็เป็นลีกที่ที่แข็งมากๆครั้งหนึ่งผมอยากไปไปลองเล่นดูซึ่งตอนนั้นมันมันผมเป็นเด็กผมฝันแบบผมไม่คิดว่ามันจะมันจะเป็นไปได้ครับมันมันมันไกลมากๆเพราะว่าลีกสเปนมันคือลีกที่ ที่ดีที่สุดในโลกก็ว่าได้ครับก็ก็คือมารู้ตอนที่เล่นรายการ เอ เอฟ เอฟ ตอนเมื่อปี ปีสองปีที่แล้วครับเขาติดต่อมาก่อนตอนที่ผม อยู่ชลบุรีครับก็คือเล่นลีกเล่นลีกมาใช่ไหมครับก็มีมีพอจบพอจบสัญญาก็มี offer จากที่สเปนมา ไปสเปนนะครับ <laughs> ก็ ปีแรกมันก็มันก็หนักครับหมายถึงว่าทุกๆอย่างมันใหม่หมดครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมเพื่อนนอกสนาม โค้ชอาหารอากาศทุกอย่างมันใหม่หมดทุกอย่างมันก็ยากหมด มัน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 ไม่เหมือนบ้านเราอยู่แล้วพี่มัน ทุกอย่างเราจะทำอะไรมันก็ลำบากนิดนึงแต่คือผมก็คิดว่าตรงนี้นะครับมันทำให้ ผมโตขึ้นแล้วก็มีจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้นผมก็พยายามคิดบวกในทุกๆเรื่องครับไม่ว่าจะเจออะไรที่มันหนักๆมาผมก็คิดว่า ถ้าผมไม่กล้าออกมาลองมาลุยผมก็จะไม่รู้ว่าว่ามันเป็นยังไงไม่มีล่ามคือสองเดือนแรกแฟนผมจะไปด้วยครับ แล้วก็แฟนหลังจากนั้นแฟนผมกลับผมก็จะอยู่คนเดียวเลยเก้าเดือนใช่ ก็มันก็ลีกมันก็การแข่งขันสูงดีครับแล้วก็ โค้ชก็ได้เหมือน คือโค้ชก่อนหน้านี้เขาก็ชื่นชอบในตัวผมแบบในในสไตล์การเล่นผมอยู่แล้วครับแต่แค่ผมยังไม่ได้ ไม่ได้โอกาสมากนักครับซึ่งพอมาปีที่สองผมได้โอกาสมากได้ เอ่อเวลาลงเล่นที่มากขึ้นเงี้ยผมก็สามารถทำประตูได้มากขึ้นมีแอสซิสต์ที่มากขึ้นแล้วก็ช่วยทีมได้มากขึ้นผมก็คิดว่า มันก็ผมก็ตอบแทนในในที่เขาให้โอกาสผมครับ คือมันก็ มันก็ตื่นเต้นแล้วก็เหมือนแบบทุกๆวันเราต้องแข่งขันนะพี่เหมือนแบบ เรา อยากจะอยากจะดีแบบเขาให้ได้อยากจะชนะเขาให้ได้ทุกๆวันเราต้องเตรียมร่างกายไปแข่งขันกับเขาเราต้องเรียนรู้จากจากเขาเรียนรู้จากทุกๆคนเพื่อนรอบข้างผมผมผมสามารถ เรียนรู้จากเขาให้ได้มากที่สุดไงครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีที่ทำทำให้ตัวผม พัฒนาขึ้นในในในหลายๆอย่างครับ เพราะว่าแต่ละคนนักกีฬาแต่ละคนนะข้อดีก็จะแตกต่างกันไปเงี้ยครับพอเราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มัน มันการแข่งขันสูงแล้วมีแต่คนเก่งๆเงี้ยผมเชื่อว่าเราก็จะพัฒนาไปไปได้ดีด้วยครับ ความเขี้ยวครับ คือ มันเป็นลีกที่ นักเตะต่างชาติไม่มี limit ครับก็คือมา คุณจะมาอย่างยกตัวอย่างอย่างทีมผมนะครับทีมผมจะมี เอ่อแปด แปดบราซิลสองปารากวัย หนึ่งยูเครนแล้วก็หนึ่งไทยแลนด์ แล้วก็สี่สเปนก็คือเป็นแบบนี้ครับทุกๆทีมก็จะเป็นแบบนี้บางคนบางทีมก็บราซิลล้วนเลยมันก็ทำให้ลีกมันการแข่งขันสูงการแข่งขันสูงแล้วก็ตัวผู้เล่นในสเปนในในบ้านเขาครับก็ต้องดิ้นรนเพื่อจะ ถ้าเกิดไม่ไม่ดิ้นรนก็จะไม่มีไม่มีพื้นที่ให้ตัวเองได้โชว์ครับมันก็ทำให้แบบ มันก็ทำให้ทุกคนมันมันต้องถีบตัวเองครับ คือได้จากที่นู่นครับมันก็หลายๆอย่างครับพี่ผม ผมได้สัมผัสกับเอ่อเหมือน speed เกมที่มันเร็วขึ้นมันก็ทำให้ผมแบบรู้จัก เอ่อรู้จักจังหวะเล่นมากขึ้นรู้จักจังหวะช้าเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ซึ่งพวกพี่ๆในทีมชาติครับ พวกพี่เนิร์ดพี่อาร์มอะไรเงี้ยคือจะมีประสบการณ์ในเรื่องตรงนี้มากครับ ซึ่งพอผมไปเล่นตรงนั้นนะผมก็จะกลับมาผมจะเข้าใจเลยครับว่าเออฟุตซอลมันมันมันไม่ใช่แค่แบบ คุณจะแบบก้มหน้าก้มตาไปอย่างเดียวมันมันมีจังหวะของมันนะครับมันมี timing ของมันใช่ครับ ตอนตอนนี้ผมอาจจะคิดอยากเป็นโค้ชผมก็ยังไม่รู้ว่าว่าถึงเวลานั้นผมอาจจะจะเหนื่อยล้าทางสมองหรือว่าผมผม อาจจะอยากพักหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตผมยังยังยังจะแต่ผมก็ชอบฟุตบอลครับชอบอยากอยู่ในในวงการกีฬาอยากอยู่ในอยากเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาวงการฟุตบอลฟุตซอลไทยของเราครับ ไม่เลยครับผมผมไม่ได้อยากไปเล่นฟุตบอลนะผมอยากผมชอบดูฟุตบอลนะครับแต่ไม่ได้อยากไปเล่นฟุตบอลผม อยากจะอย่างที่บอกครับว่าหลังจากนี้ผมก็คืออยากจะอยู่ในวงการฟุตบอลฟุตซอลเพราะว่าผมชอบแล้วผมคิดว่าถ้าผม เอ่อรักฟุตบอลฟุตซอลมากพอผมน่าจะน่าจะ ทำอะไรให้กับวงการเราได้ครับในในอนาคตอย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่าฟุตซอลมันก็เป็นกีฬาหนึ่งครับที่สามารถเลี้ยงชีพเราได้สามารถนำ เป็นตัวนำพาเราไป อยู่ในมีชีวิตที่ดีได้ครับถ้าเรารู้จักบริหารแล้วก็มีวินัยมีทัศนทัศนคติที่ดีครับ อย่างผมผมก็เป็นคนที่เอ่อเรียนหนังสือไม่เก่ง แล้วไม่ได้ผมไม่ได้ชอบการเรียนมากนะครับตอนณตอนนั้นนะครับผมก็เลยมุ่งทางกีฬาแล้วก็ทุ่มเทให้กับมันอย่างเต็มที่ครับ ซึ่งวันนี้มันก็มันก็ยังตอบแทนตอบแทนผมแล้วแต่คือผมก็คิดว่าผมยังไปได้อีกครับผมยัง ยังไม่สุดแค่นี้แล้วก็ผมยังต้องการจะมีชีวิตที่ที่ดีกว่านี้ครับ ผมคิดว่าน้องๆทุกคนถ้าเราไม่หยุดฝัน เราต้องรักมันแล้วก็ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรครับเราต้องไม่ย่อท้อเราต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ ผมเชื่อได้เลยว่านักกีฬาทีมชาติทุกคนที่มาอยู่จุดนี้เนี่ยทุกๆคนเจอเจอสิ่งที่มันหนักหนาเจออุปสรรคกันมาทุกๆคนครับแต่พวกพวกพี่ๆเขาไม่ไม่ยอมแพ้แล้วก็ สู้ ไม่ว่าจะเจออะไรก็อยากจะเอาชนะมันจนจนเขาถึงมีจุดนี้ได้ผมก็เชื่อในความพยายาม ส่วนตัวผมไม่เคยเจอแบบที่มันหนักถึงขั้นแบบว่าท้อแท้ไม่อยากเล่นแล้วมันก็มีแบบเมื่อเมื่อเราแพ้หรือเราแบบไม่ไม่พอผิดหวังกับกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยในในกีฬาฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบาดเจ็บอะไรมันก็มีที่แบบ ท้อแต่ผมไม่เคยที่จะคิดว่าแบบจะหันหลังให้กับฟุตซอลครับ ผมก็แค่ท้อแล้วก็กลับไปทบทวนคิด ว่า เราควรจะหันหลังให้ให้กับมันเหรอว่าเพราะวันนี้เราเราเดินมาไกลพอพอแล้วเนี่ยครับ คิดว่า ผม คิดตลอดครับว่า เราเหนื่อยเราก็พัก เราหายเหนื่อยเราก็ต้องไปต่อ ครับผมก็ตอนนี้ผมก็มีครอบครัวแล้วผมมี ลูกสาวหนึ่งคนแล้วก็ภรรยาผมกำลังจะคลอดลูกอีกหนึ่งคน ผมคิดว่าผมก็ อยากจะเป็น หัวหน้าครอบครัวที่ดีแล้วก็ เป็นเสาหลักให้กับที่บ้าน ไปนานๆผมก็พยายาม manage บริหารชีวิตตัวเองแล้วก็เอ่อ take care ครอบครัวให้ดีที่สุดครับ